สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้ก็มีกันในเกม Ragnarok M Eternal Love 2.0 กันเช่นเคยนะครับวันนี้ครับก็จะพามาอัปเดตในส่วนของ กาชาใหม่นะครับประจำเดือนสิงหาคมนะครับเดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะนี้ก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปเลยกันนะฮะโอเคสำหรับ เซตกาชาของเดือนสิงหาคมครับ มันจะเป็นธีมแบบนี้เลยนะฮะกดเข้ามาได้เลยนะครับนี่ครับ h w a r กาชาปองนะฮะ นี่ครับเป็นธีมเจ้ากบนะ กบเขียวนะครับผม ก็จะมีด้วยกัน6ชิ้นเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีนะฮะไอเทมปกติอยู่3อันล่างนะครับแล้วก็แบบหายากข้างบน3ตัวบนเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่ม ดูไอเทมกันเลยดีกว่านะครับเริ่มกันที่ชิ้นข้างล่างเลย Green Wine Dragonfly นะครับ ก็เป็นประเภทหางนะครับ stat หลักๆนะครับเดี๋ยวเรากดเข้าไปที่รูปภาพก่อนนะ นี่ patch ใหม่สามารถดูได้แล้วนะครับ ก็ได้ Move Speed 5% นะครับแล้วก็ INT 5 นะแล้วก็ฝากคู่มือได้ Max SP 60 Def 4 นะครับ ก็จะเป็นหางแมลงปอนะเหมือนแมลงปอป่ะ Dragonfly โอเคถัดไปครับก็จะเป็น Melody of Wildness นะครับ เป็นเทปคาสเซ็ตนะเป็นเทปคาสเซ็ตสีเขียวอันนี้ประเภทปากนะครับได้ luck บวก5นะครับแล้วก็โดน damage ธาตุพิษลดลง 5% นะครับฝากคู่มือได้ ATK 4 MATK 4 นะ คาบเทปคาสเซ็ตไว้นะแปลกๆดีเหมือนกันนะ ดีไซน์มันดูแปลกๆครับไม่ค่อย match กับพวกชุดเท่าไหร่ถัดไปเป็นเพศหลังบ้างครับเป็นดาบไม้นะเป็นดาบไม้รูปกบนะฮะ อันนี้ได้อะไรบ้างได้ stat บวก1ทุกอย่างแล้วก็ auto attack damage 2% นะครับฝากคู่มือได้เลือด60แล้วก็ MDef 4นะเป็นประเภทหลังนะเป็นดาบไม้นะมีรูปกบอยู่ตรงกลางนะครับผมก็แปลกดีนะฮะสำหรับกาชาเซตนี้มันเน้นแนวน่ารักมากกว่านะ ถัดไปเป็นหมวกบ้างครับเป็น Lucky Adventure Hat นะครับ ตัวนี้เป็นหมวกกบอีกนะฮะโอ้โหหมวกปีกกบนะครับนี่จะได้เลือด 10% นะฮะแล้วก็ HP Regen 15% นะครับแล้วก็ ต้านทานติดพิษ 15% ฝากคู่มือได้ ATK 6 MATK 6ครับอันนี้ สำหรับ สายแท้งนะครับ Regen เลือดเยอะมากนะครับ แล้วก็ฝากคู่มือได้ ATK ด้วยถัดไปเป็น Cool Off นะครับผมเป็นอะไรวะ เฮ้ยอยู่ข้างๆนะครับเป็น พัดลมกบนะ พัดลมกบจะได้อ๋อทุกๆการ ตีบวก1ครับจะได้ Physical Attack 0.1% นะฮะถ้าเกิดเราตี170เนี่ยจะได้ถึง 17% ด้วยกันโหโคตรแรงเลยนะครับสำหรับสายกายภาพนะครับฝากคู่มือได้เลือด120นะ อันนี้ถือว่าเอามาใช้งานได้ดีนะครับตัวนี้สาย Auto Attack สายATK นะครับ กายภาพเนี่ยโคตรดีตัวนี้นะฮะถัดไปเป็น Aroma Lamp นะครับ Aroma Lamp โอ้โห ตะเกียงกบนะฮะ คาบตะเกียงกบเพราะว่าดีไซน์มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะมันดูแฟนตาซีไปหน่อยนะโอเคอันนี้จะได้ Magic Damage 5% นะครับแล้วก็ Move Speed 2% นะครับทุกๆครั้งที่เราทำการคิวศัตรูได้นะครับจะอยู่ด้วยกัน3วิซ้อนทับกันได้5ครั้งโอ้โห สูงสุดก็คือ 10% เลยดิ อ่ะโอเคฝากคุ้มไว้ได้ AK 1% MTK 1% นะครับอันนี้สำหรับสายฟาร์มสายเวทนะฮะโอเคชิ้นนี้เวทชิ้นเมื่อกี้เป็นกายภาพนะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับธีม ของเดือนสิงหาคมนะครับจะเน้นไปทางแนวน่ารักๆหน่อยนะครับเป็นกบเขียวนะฮะ อ่ะโอเคสำหรับใครที่ชอบไอเทมแนวนี้ก็มาสุ่มกันได้เลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดูนะครับผมมีกาชาอยู่ประมาณ 1,600 นะฮะ 1,600 นะครับเดี๋ยวจะสุ่มสัก10รอบก่อนแล้วกัน10รอบแรกจะดูว่ามันได้ไหมนะฮะอ่ะจัดไปนะครับ ไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์การออกมันจะยากหรือเปล่า30จัดไป1ครั้งโอ้โหมาถึงก็ได้เทปคาสเซ็ตเลยนะครับเทปกบนะฮะ <laughs> อ่ะโอเคต่อเลยครั้งที่2ครับ ครั้งที่2ขอแบบว่า ภายใน10ครั้งนี่ขอว้าวได้ไหม มา โอ้โหได้ดาบไม้ครับดาบไม้มีกบอยู่ตรงกลางนะโอเคชิ้นที่2ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะชิ้นถัดไปนะครับ ชิ้นที่3โอ้โห เอ้าได้ดาบอีกแล้วครับ ดาบกบนะฮะ อ่ะชิ้นที่4ครับ โอ้โหได้ดาบอีกแล้วครับดาบออกบ่อยมากนะครับ มา อ่ะรอบที่5ครับ เดี๋ยว รอบ5เราพักเบรกแป๊บนึง โอ้โห ดาบ4อันนะครับบ้าบอ มันออกง่ายจังเลย อ่ะ5ครั้งได้ เทปคาสเซ็ตมา1แล้วก็ดาบอีก4นะครับ อ่ะถัดไปดีกว่า นี่ครับ <laughs> โอ้โหเรียงหน้ากันมาเลยนะฮะ อ่ะโอเคต่อนะครับรอบที่6ดีกว่า ออกแค่2ชิ้นเองอ่ะโอ้โหโคตรน้อยนะฮะอ่ะไป จัดไปครับอีกทีหนึ่ง เหลืออีก 1,400 โอเคได้ดราก้อนฟลายมานะครับออก3ชิ้นแล้วฮะ6ครั้งออก3ชิ้นล่างนะโอเค3ชิ้นบนยังไม่ออก มาต่อเลยครับครั้งที่7โอ้โหได้ดาบอีกแล้วครับ ดาบออกบ่อยนะฮะ อ่ะมารอบที่8แล้วจะครบ10แล้วนะครับ โอ้โหได้เทปมาอีกแล้วครับโอ้โหเกลื่อนมากตอนนี้ อ่ะต่อ รอบ9รอบ9โอ้โห แม่งเอ้ย เปิดร้านขายดาบดีไหมเนี่ย <laughs> รอบที่10รอบสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้โห ดาบอีกแล้วนะครับ นะโอเค10รอบ ออก3ชิ้นล่างเองนะฮะแล้วก็ได้ดาบโคตรเยอะ นี่ครับเพียบ <laughs> อ่ะโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวฝาก3ชิ้นก่อนแล้วก็เอาที่เหลือไปย่อยแล้วกันนะฮะแล้วก็เอามาสุ่มต่อนะครับ โอเคฝังให้หมดนะครับฝังให้หมดก่อน อ่ะแล้วมาต่อกันอีกสัก10รอบได้ไหม ต่ออีก10รอบแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวย่อยก่อนนะฮะ ย่อยไปก่อนเอ้ยอันนี้ห้ามย่อยครับย่อยแค่นี้พอนะฮะ42อ่ะโอเค อ่ะต่อดีกว่า ขออีกสัก10รอบแล้วกันนะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะให้มันออกชิ้นแรกสักชิ้นหนึ่งก็ยังดีนะพูดถึง <laughs> แม่งไม่ออกเลยนะครับไป ออกยากว่ะนะครับ โอ้โห เวรกรรมดาบอีกแล้วอะ <laughs> มาโอเค รอบที่12นะครับ โอ้โหได้เทปอีกแล้วครับ อ่ะโอ้โห มา13มา โอ้โหดราก้อนไฟนะครับ อ่ะต่อเลยครับต่อเนื่องกันไปนะช่อง14จัดไปเลยครับ โอ้โห ซ้ำรัวๆมาจัดไป15โอ้โหเวรกรรม เฮ้ยเอาจริงดิ โอ้โห15รอบแล้วครับยังไม่ออก ไอเทมแรเลยอ่ะโอ้โหคิดดูแล้วกัน กาชาหมดไปอย่างเยอะนะครับ โอ้โห มาผมขอแค่5รอบนะถ้าเกิดว่าครบ20แล้วผมไม่ได้ <laughs> คือผมก็ไม่เล่นแล้ว เดี๋ยวรอไว้สุ่มรอบหน้าแล้วกันโห อุตส่าห์สะสมกาชามานะครับ มา16โอ้โหดู โอ้คิดดูแล้วกัน มา17ครั้งโอ้โหตาย ตายครับบอกแค่นี้ เกลือชัดๆไม่ใช่เกลือแต่มันก็ได้ซ้ำๆเนาะ โอ้โห มาออกครั้งที่18นะครับโอ้โหดูได้หมวก ไอ้นั่นมาหมวกถ่ายแท้งนะครับโอ้โห ไอเราเล่นสายกายภาพเนาะอยากได้นะครับอันที่2นะครับไม่ออกนะครับ อ่ะโอเคเหลืออีกประมาณ2รอบใช่ไหม กาชาเหลือ1111โหเลขสวยด้วยนะฮะ <laughs> สามเกลื่อนเลย โอ้โหเพียบเลยนะครับ เฮ้ยบานเบลอนะฮะอ่ะโอเคอีก2ครั้งแล้วกันเดี๋ยวจบแล้วนะฮะ น่าจะพอแค่20ละออกแค่นี้ยังดีได้มา4ชิ้นนะครับถือว่าโอเค <laughs> เทป อ่ะตาสุดท้ายแล้วนะครับ อ่ะน่าจะจบแล้วแหละรอบนี้เอาขอสักอันนึงคูออฟมา โอ้โหได้ดากอนฟลายนะ อ่ะโอเคสำหรับรอบแรกนะครับที่สุ่ม20ครั้งก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน โอเคหมดแล้วไม่เหลือแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงรอบหน้านะ อ่ะโอเคประมาณนี้ก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวก็ฝังสมุดให้หมดเลยแล้วกัน4ชิ้นนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะมาสุ่มกันใหม่นะครับ อ่ะโอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ